แม่งสร้างพลาดนะสิครับ ต้องต้องทำทิ้งอ่า กูอยากรู้จริงๆฮะ แม่งจะทำวงจรซับซ้อนไปทำไมนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมพิมพ์บอกมันก่อนนะ อ่า ผมพิมพ์บอกไว้โชว์ตัวหน่อยฮะ อ่า เนี่ยฮะ อ่า อ่า ทำไปฮะ ไอจะอัด อัดเขียนไง ผมไม่ ไอจะทำคลิปแล้วกันนะ อ่า ก็อัดคลิปเนี่ยฮะ อ่า ไม่เป็นไรฮะ ถามว่าทำไมมันไม่มีอะไรเลย งั้นเดี๋ยวผมจะเพิ่มให้มันแล้วกันนะ อ่า ไดมอนด์แม่งเลยฮะ อ๋อ ผมลืมฮะ แม่งยังไม่วาง texture plate นะฮะ อ่า texture plate เมื่อกี้ผมเสกอะไรมา บล็อกบีนเอามาทำไมฮะ เอามาทำเคี้ยอะไรฮะ ผมยังไม่รู้เลย เอาโถหอกหักเอ้ย แม่งทำเป็นหรือเปล่านะฮะ มันทำไม่เป็นมั้งอะ ก็เดี๋ยวผมก็คือท่านทำไม่เป็นนะ เดี๋ยวผมแก้ให้กันนะฮะ เอ่อ ก็เอามาวางไว้อันหนึ่งก็จบแล้วฮะ อ่า ผมไม่มี redstone นะ เสกก่อน นี่จบครับ ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมฮะ ก็ผิดสิครับ โอ้แบบหนึ่ง เออปล่อยแม่งไปฮะ วงจรแม่งไม่ใช่วงจรกูนะฮะ วิธีขึ้นก็ game mode top สอง อ่า หนึ่งฮะ ก็บินได้ครับ ไม่ยุ่งยาก เวลาลงก็เหมือนเดิม game mode top สองเป็นศูนย์ฮะ คือศูนย์นี่คือ survival โอ้ ตกนะฮะ อ่า แม่งทำวงจรไม่เป็นนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะมา เรียกแม่งมาดูก่อนนะฮะ เรียกแม่งมานะฮะ อ่า ก่อนอื่น อ่า ผมจะสอนนะฮะ วิธีทำนะฮะ ก่อนอื่นท่านต้องมี sticky piston นะฮะ อ่า เอา sticky piston มาวางไว้ โชะโชะ เออ ไม่ใช่ฮะ ทำผิดนะฮะ อ่า นี่เป็นบล็อกอันนี้ก็นี้ฮะ วางไว้ครับ วางไว้นะฮะ อ่า แล้วผมก็ต้องมี redstone touch นะฮะ อ่า แปะมันลงไป แปะมันลงไป แล้วก็ท่านก็ เชื่อมสายอย่างนี้ฮะ อ่า เฮ้ยผิดผิดนะอ่า texture plate ครับแบบหินนะฮะอ่าสองอัน โชโชนี่ ง่ายๆนะฮะอ่าไปเอาไปทำที่บ้านท่านก็ได้ฮะ ส่วนวิธีซ่อนวงจรท่านก็ซ่อนเอาเองนะวิธีทำ ถามว่าเซิร์ฟแม่งแหละนะเอาออกสิครับอันนั้นน่ะ เออนะฮะ แม่งนะฮะแค่นี้ทำไม่เป็นนะแม่ง ฉลาดน้อยจริงๆเลยนะอ่าแค่วงจรกากๆนะฮะ อ่า สังเกตว่ามันแหลกนะเพราะฝนแม่งตกนะฝนแม่งก็ไม่หยุดสักทีนะฮะอ่า แม่งทำอะไรฮะเล่นประตูฮะอ่ะกูเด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 ฮะอ่ากูเดโอ๊ยกดมากไม่ได้นะ sticky key ขึ้นนะฮะอ่ากระโดดกระโดดนะฮะอ่า เอ้ยอย่าเล่นประตูสิครับเครื่องกูจะค้างนะฮะอ่า อ่า สำหรับคลิปนี้เอ่อผม พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะฮะ อ่าพอแค่นี้จบด้วยการฆ่า spider เอ้ยสไปสเอ๊ะอะไรวะอ่ากูหลอนนะฮะกูมาวากาศนะฮะอ่า จบด้วยการฆ่า spider ให้ทันดูนะเอาล่ะครับคลิปนี้พอแล้วนะฮะคลิปหน้า multiplayer นะ เราจะมา โชว์บ้านของ มิงซาสอยท่านดูนะครับโอ้เสียงอือหือ อ่าหาย lag แล้วมั้งฮะเมื่อกี้ไอ้เคียมิงมันอยู่มันก็เลย lag ฮะอ้าวไม่ใช่ฮะ เราจะมาโชว์บ้านของมิงซาซอยให้ท่านดูในคลิปต่อไปฮะอ่าละครับสำหรับวันนี้ ช็อปและเออเอาเสียงปกติดีกว่านะอ่า สำหรับวันนี้นะท็อปและ มิงซาซอยและรายการ อ่ารายการที่อะไรฮะ รายการอะไรวะ เอส พี เอ็ม Study Playing Minecraft วงเล็บ สิบจุดศูนย์ หรือว่า หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ นะฮะอ่าก็ขอลาท่านไปเพียงแค่นี้นะครับ อ่าแม่งขุดทรายนะปล่อยแม่งไปนะครับบายครับอ่ามิงฮะมิงอ่า มาบายก่อนนะฮะ อ่ามาบายก่อนนะพิมพ์ว่าบาย อ่าบายนะ บายพิมพ์สิ โอเคนะฮะอ่างั้นเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะกูเดกูเด เออเดี๋ยวผมขอพิมพ์ก่อนนะฮะ กูเดกูเดกูเดฮะกูเดอุ้ย sticky key นะฮะกูเดกูเดพิมพ์สิฮะ อ่าโอเคโอเค จบนะครับไปนะอ่า spin right round นะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดู spin right round เออ spin right round นะ spin right round spin right round spin right round นะอ่าพี่ยู ลูวี่นะฮะกับพี่แท็กเกอร์เขาก็ทำกันนะอ่างั้นผมก็ลาเพียงเท่านี้แหละครับ bye ครับท่านผู้ชม